สวัสดีครับผู้ชม อยู่กับผมเองก๋วยเตี๋ยวอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยเก็บ เหล็ก เหล็กมา เพื่อมีเหล็กเกลือเกมนี้ก็ยังไม่ถึงสามไลค์แล้วหนึ่งกีตาร์แปลว่ารู้ไหมทำไมผมมาเล่น เพราะมีผู้ชมชอบคลิปนี้ คอมเมนต์ทีนึงผมก็มีกำลังใจแล้วขอบคุณมากเลยที่ผู้ชมคนนั้นอะไรสักอย่างฮะ ที่นะชอบคลิปนี้ขอบคุณมากเลยผมแก้มเลย โอเค มาสู่ต่อคุณได้ คุณได้อะไร เฮ้ยเกมบัก อีกครั้งอ่ะดีไหม แล้วผมต้องการแค่ดิวนัท กับ กับไอ้สิ่งไอ้อันหนึ่งอ่ะไม่รู้ อย่างนั้นก็สุ่มไปเรื่อย เกมนี้เรามันมีแต่ว่าสุ่ม สุ่ม สุ่ม สุ่มกระโดด เกมนี้ค้างมากเลยเน็ตก็ค้าง อย่างไรก็ค้าง ดีก็ดี ไม่เห็นดีเลย เก็บ โอ้มามามีมามาแม่แม่ ธรรมดา ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติไม่ธรรมชาติละขนาดนี้ โอ้ผู้ชมครับผมโดนแฮ็ก ผู้ชมก็รู้วิธีแฮ็กไหมถ้าผู้ชมคนไหนรู้วิธีแฮ็กก็มาคุยกับผมหน่อยผมต้องการแฮ็กน้องเขากลับมากเลยสิบเก็บไว้ นะครับ คือผมไม่ชอบเลยทำไมต้องมีคนแฮ็กด้วยอะสมัยนี้ เบื่อจริงๆก็เลยอู้เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวผมยังพูดอยู่ไอ้เรื่องนั้น เพื่อเราแฮ็กคือแบบแฮ็กทำไมอ่ะมันได้อะไร หืม แฮ็กไปแล้วมันทำให้ ทำให้คุณรวยขึ้นเหรอนี่เอ้ยเดี๋ยวมันก็เอาตัวไปขายลืม แต่ยังไงก็ตามแฮ็กมันมันดีตรงไหนอะแฮ็กไปแล้ว แล้วมันมันรู้สึกดีเหรอ หืม คือบางไอ้เขาของผมอะโดนขโมยด้วยนะอย่างเช่นเดมิติแต่ว่าไอ้ ที่เป็นเบคอนเดี๋ยวไม่ใช่เบคอนนะนะอันนั้นเมดิโคเดอ็กดีอันนี้คือ เดมิอันนี้คือรหัสนี้ที่ผมใช้อยู่ก็คือ ดี เอส หรือรหัสหลัก ส่วนมิติโคเดยังปลอดภัยอยู่แต่เดมิติโดนแฮ็กแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมตอนนี้มีคนแฮกเกอร์เขาก็ add เพื่อนกับรหัส เดมิติด้วยนะ ตอนนี้เพื่อนผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เยอะ ก็รู้วิธีเข้ารหัสน้องแหละแต่ว่าไม่ใช่น้องเขานะ ไอ้คนที่แฮกอะผมเกลียดมากเลย เห็นไหม ผมใส่ skill ก่อน ผู้ชมรู้ว่าแฮกกลับยังไงก็ช่วยคอมเมนต์อย่าง อย่างหน่อยนะครับผมต้องการแฮกเขากลับมากเลย เพื่อนผมคนนั้นที่ผมพูดถึงอ่ะช่วยอะไรไม่มาก เพราะว่าถึงแฮกกลับก็โดนแฮกกลับอยู่ดีถ้าผู้ชมรู้คนไหนว่าแฮกแฮกแล้วคือไม่โดนแฮกกลับอ่ะเออ ผู้ชมคนไหนไม่โดนแฮกกลับอ่ะก็คอมเมนต์มาหน่อย ผู้ชมคนไหนรู้วิธีแฮกน้องกลับก็ คอมเมนต์รัวๆหน่อยแม่เหล็ก กับ หรือแม่เหล็ก ผู้ชมอยากให้ผมทำโฆษณาไหม ถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำโฆษณาแบบแยกอ่ะหรือไปใช้ในคลิปตัวเอง นะก็กดไลค์ถึงสามไลค์ เดี๋ยวทำโฆษณาให้ จะดูเฉยๆหรือ จะใส่ในคลิปตัวเองก็ได้ เพราะว่าอนุญาตถ้า YouTube ดูคลิปนี้อยู่ผมอนุญาตให้โฆษณาผมอยู่ช่องคนอื่นได้นะ ถ้า YouTube เข้าใจภาษาไทยนะ ผู้ชมถามว่าเอ้ยจะมีโฆษณาไหมไอ คลิปอันนี้แน่นอน มี มีนะแต่ว่ารอก่อนอดทนไว้ก่อน เนี่ยเขาจะทำหน้าแบบนี้แต่ไม่ใช่คนนี้ที่จุดไป แฮกเกอร์ทำหน้าเป็นหน้าเกลียดชิบหาย ผมขอสาปแช่งมีน้องป สี่แฮกมาผมเนื้อกันนะซึ่งสอบรหัสนี้ที่ผมใช้อยู่ก็ช่วยไม่ได้ อุบาทเลย ผมมีคน YouTube แล้วมันไม่รู้วิธีแฮกอะไม่รู้ว่าน้องแฮกเอามาจากนั้นได้ไงเดี๋ยวว่าบอกจาก YouTube ก่อนกับ Google ก่อนเลยว่าถ้าผู้ชมหาในนั้นมันไม่เจอ แบบน้องเนี่ยคิดด้วยตัวเอง นะ ผู้ชมรู้ว่าแฮกน้องยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ก็ต้องการแฮกน้องอ่ะ แต่อย่าพิมพ์รหัสผิดนะไม่อย่างนั้นโดนแฮกกลับ เพราะที่ผมพูดว่าเพื่อนผมโดนกลับเพราะว่าเนี่ยเพื่อนผมเดารหัสโคตรผิดเยอะทำให้น้องรู้ขอแบบคนที่รู้อ่ะน้องจริงๆนะไม่งั้น ไม่งั้นเพื่อนผมโดนแฮกกลับแน่นอน หรือเป็นผมก็ได้ที่จะโดนแฮก ก็ ออโต้ เออบูธอยู่ไหนกันหมดแล้ว เบิร์ดอยู่ไหนกันหมด เอ้เบิร์ด เบิร์ดอืม เฮ้ยเดี๋ยวผมจำได้ ก็บินไปผมจะกลายเป็น กอซิลล่า อุกะ อืมฟัก บินไม่ได้ มันเป็นผู้ชมขอปีนไปไปก่อน หนังเงียบก็ผมดูเกมนี้มันไม่ทำอะไรมากแต่ว่า มันกินเวลาชีวิตนานมากฮามากาเฟ อีอาวีไลเอ่อฟักเอ้ย ดาวหางอืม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 โอเคดาวหาง ผมเสื้อครับสองคูณโชค กดไม่ได้เกมค้าง เฮ้ยเคลือบฟอง ไม่ได้ เพื่อนนายให้การสุ่มเดินของข้าหน่อยเพราะว่านายมีดิวนัท ข้าต้องการดิวนัทขอขอร้องขอขอ มึงบอกให้ขอ นะเพื่อนขอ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  ทำไมเกมนี้ไม่มีเด็กแย่วะ ฝ่ามัน เน็ตค้างมาก แต่มันไม่มีใครผ่านอันนี้หรอก เอ๊ะหรือมี แต่มันก็เสียเวลา แน่นอน ผมเชื่อ สุ่มสองโชคปรากฏนั้นเอาไว้สุ่มสองโชคแล้วได้ผลึกแล้วผลึก ที่นี้มันใส่อะไรได้ไหมขอถามหน่อยกดกดกดมาแทแพรรี่ผลึก ผลึกเอ้ยเจ้าก๋วยเตี๋ยวเข้าใจก๋วยเตี๋ยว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  ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอ่ากล้วยกล้วยก๋วยเตี๋ยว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 โอเคไม่มี อืมเลยคนดี ไม่เอาเสร็จผลึกเลยอ่ะเออสามสองสามในสอง บู อาบีบีฟอ บึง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 บังบัง อาซี โอเคได้หายากได้แทนที่ครับ มา มา เฮ้ย คุณสมโชคอยู่ไหนอะ ฟิวเอ้ย เอ้เหรอ อย่าบอกนะว่าเกมบัก ไม่ โอเคมา สิ่งที่บักโกมามันไม่มีค่าบอกพี่เดียว เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ข้ามข้าม โอ้ย ดูยาก เออ โอเพนเลยเพื่อน ก็ค่อยก็สุ่มเลย เออสุ่มไม่ได้เลย เยี่ยม ขอแบบคนที่รู้นะน้องจริงนะเดี๋ยวให้ดูแล้วแบบขอใส่อันนี้ก่อน ให้รู้วิธีน้องก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ก็ต้องการแหลกน้อง เพราะว่าน้องเขาให้ผมก่อนนะ ผลึกไม่พอผลึกไม่ไม่เอาละแม่ม เฮ้ยทำไมไม่กลายเป็นดิวนะล่ะอะดิวนะอะไร ยังไม่ได้กำหนดอืมโอเคเพื่อนฉันเข้าใจนะไม่ได้กำหนดชีวิต เออเออเออผู้สร้างเกมมันนั้นรู้ป่าวะ ดอ เฮ้ยเบี้ยในได้ดิวนั้นยังไง ขอหน่อยขอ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  อืม อีโมจิหาย ผมเชื่อแน่นอนว่าถ้าผมได้นั้นผมถ้าผมมาลงลาวาเยดิวนัท เจอไหม ไม่ธรรมดาโอเคได้สามมันลงลาวากับสามมันผู้ชมจำไว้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  ในกระบอกมีอะไรบ้างวะถ่ายเกียร์ มันใช้ไม่ได้ ถ่ายเกียร์ของแท้ ปีเกฟ้า ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยอนาคตเนี่ยเพื่อเพิ่มแผนที่กว้างใหญ่มากกว่านี้นะ หวังไว้อย่างแรกแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันน่าสงสัยมากเลย เขาสร้างไว้ทำไมอ่ะหรือเอาไว้กับผู้เล่นโง่ๆลงในนี้หรือเปล่า หรือว่าผู้เล่นคนไหนฉลาดก็ไม่ลงลง ก็ มีผล เออสว่างตา สว่างตามากเลยผมชอบตอนเช้านะ มันรู้สึกสว่างตาแต่ถ้ามีออร่าแบบแสงสว่างตาผมก็ชอบเวลาเดียวกัน เพื่อน ข้าจะตามเจ้านะเพราะเนื่องจากนายอ่ะเป็นก๋วยเตี๋ยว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 เออมีคนถามว่าทำไมผมไม่ auto roll คือมัน แบบห้ามกด auto roll อ่ะมันจะเอาสิ่งที่ผมยังไม่ได้มานะครับ ก็คือ ไหนผมยังไม่ได้ก็มันไม่เก็บ เฮ้ยสิ่งไหนไม่ได้มันจะเก็บ มันมีแบบ auto roll ให้เลือกไหมว่าเราเก็บอะไรได้บ้าง เนี่ยอยากได้อันนี้มากเลย อืม อืมถ้ำวะ แบบถ้ำอืมเฮ้ย โอ้โหนั่นโน้ตหรือเหรียญ ก็ไม่รู้เฮ้ยไฟ เกลียดผมเกลียดทุกอย่าง เออถามมัน โฆษณาเลย อะไรเอฟเฟกต์อลังการขนาดนั้น อะไรวะ เพื่อนเอฟเฟกต์อลังการจัง map ยังไงเลย โอเคมาโฆษณากันแล้วก็ไม่ได้สนใจที่ผมกำลังจะทำต่อไปนี้ แต่ฟังแค่คำพูดก็ แล้วก็คิดใจจริงก็เมื่อกี้ดูนะโอ้เมื่อกี้แบบ โอเคฟังโฆษณาไป สวัสดีครับวันนี้ผมจะซื้อ มาม่า มาม่าเหรอทำไมนะไม่สั่งก๋วยเตี๋ยว อ้าวทำไมผมจะซื้อมาม่า เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนะก็คือมังกรตัวสีดำเดี๋ยวฮะ ตื้อตื้อตึงดึงดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อเสียอะไรมานั่นน่ะตื้อ อ่ะนายด่าว่าอะไรนะผมแค่บอกว่าเสียอะไร นายห้ามด่ามังกรสีสีดำกับก๋วยเตี๋ยวถ้าเราเอาผสมกันมังกรดำกับก๋วยเตี๋ยวจะเป็นก๋วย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 เตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วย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 เตี๋ยวก๋วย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 เตี๋ยว จบแล้ว มีโฆษณาโคตร epic อันนี้คือถ้ำ น้ำ เหยียบเท้าเลย ไอ้สีทองทองนี้ มันต้องเป็น ลาวา โอ้ มันอย่างได้เลย โอ้โหตกตรงนี้อันนี้คือที่ตกแล้วขึ้นไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ผมโดนหลอก มั้ง เหรอ อันนี้ว่าแบบเอา อะไร วู้เอ้ยเดี๋ยวที่ที่นี่น่าสนใจโป๊ะสเปเลกาปมปม สิบสะพาน ผมไม่ไว้ใจสะพานอ่ะ อ้าว่าแล้ว มันน่ามีทางลัด ใช่ไหมนะ แบบนี้อย่างมืดเลย พอยิงผู้สร้างควรสร้างไปใส่กับผู้เล่นนะ โอ้เดี๋ยวผมแล้วจะมาไปทางไหนต่อ ไปแล้ว เอ้ย ไปเกี่ยวไปผิดทางเหรอ โอ้ไม่ ก๋วยเตี๋ยว ไม่มีทางออกไม่มีทางหนี ไม่มีจะว่าจะรอด วัดอะรีเซ็ตตัว เพราะว่าเป็นทางออกอืมอืม อืมอืมแน่งอนเลย เอ้ยได้จะได้นิวนัทวะ ล้างล้างอะไรล้างก็สาบอ่ะ เพื่อเลย เออ เฮ้ยเดี๋ยวน้ำยาเพิ่มโชค เดี๋ยวนะมันจะให้เสียโชคไหมถ้าผม อีกแล้ว ไม่ไม่เอาผลึกผลึกน่าเบื่อ ผมอยากได้อันอื่น มันเป็นไปได้ไหมถ้าผม มันเป็นไม่ได้หรอก ถ้าคุณมัวแต่ตกโอ้เดี๋ยวใช้ได้อะ อืมอืมอืม โอ้ยเกมอย่างค้างเลย เกมค้าง เกมค้าง เออคือก็ใช้ไม่ได้เออแต่ยูเอสใช้เหรียญ จำได้อะ ปกติมันให้เหรียญเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยอันนี้ให้ได้ ห้าสิบ กดอืมอืมเก็บไว้ เอ๊ะเดี๋ยว มีกี่อันแล้ว โอ้ อันนี้ดีที่สุดของผมก็คืออันนี้บอกไว้ผลึก ในควรเอาออกไปได้นะเพื่อน เพราะสุดท้าย เจ้าก็เป็นสิ่งไร้ค่าเลยนะผู้สร้างควรแบบสิ่งที่เราลบไปอ่ะควรเป็นเอ่อของอันนั้นนะ ของที่ดีอ่ะเออ ควรไปแบบขายได้เป็นเงินน่ะเออ นึกออกไหมคือแบบอะไรเป็นแทนที่อ่ะแล้วก็เราก็นำไปขายต่อให้กับคนอื่นน่ะคือแบบ ไอ้เข้าใจก็คือแบบถ้าเราอยากขาย skill ไหนอ่ะหรือพลังอ่ะเราก็ขายเป็นเงินหรือ ให้คนที่มีเงินอ่ะมาซื้อพลังของเราอ่ะอันเนี้ยอย่างเช่นโกดำขายนะคะหนึ่งร้อยอ่ะ เหรอ เดี๋ยว ผมนั่งเหรอเฮ้ย เฮ้ย fuck เน็ตดีมาก เน็ตโคตรดีอ่ะออกมาแล้ว ผมขายนี้หนึ่งร้อยแล้วมีคนก็ซื้อหนึ่งร้อยแล้วผมก็มีเงิน เออ เงินใช่ไหมผมก็เนี่ยก็ไปซื้อกระเป๋าเพิ่ม นี่ผมมีสองดวงโชคนะต้องไปได้ไอ้เจ้า พึกเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะแต่ เดี๋ยวนะเจ้าเดี๋ยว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  เปิดดี ขอร้อง ได้เด้อนะขอร้อง ขอร้อง เอ้ยพลังอะไร ฟรีฟี ผมจะ มาตัดต่อที่ผมเปิดได้กลายเป็นเคลือบทอง ใช่มาแทนที่ yes เคลือบทอง นี่คือ skill เคลือบทอง ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็ ก็ไม่มี นี่เหรียญทองนี่เคลือบทอง มาแทนที่ แล้วข้าก็ได้เหรียญ ก็นะก็ต้องการเงินนะคนเราก็อยากได้เงิน ใช่ไหม ผมว่าจะคุ้มนะ หนึ่งร้อย โอกาสห้าร้อยสิบสองนั่นคือ หนึ่งร้อย คุ้มไหมเบอร์จำคิดว่า โอกาสในห้าร้อยสิบหนึ่งในห้าร้อยสิบสองนั้นได้หนึ่งร้อยบาทคุ้มไหมผมว่าไม่คุ้ม อันนั้นแค่นี้ จบคลิปยาวเกิน